พี่ๆทุกคนค่ะหญิงเชื่อได้เลยนะว่าถ้าใครมองหารถ SUV ที่ต้องบอกเลยว่าออปชั่นมาให้ครบจัดเต็ม ช่วงล่างแน่นหนึบขับดีนะคะ แล้วที่สำคัญราคาคือเป็นมิตรต่อกระเป๋าตังค์เราด้วยนะคะ ก็ต้องมีรุ่นนี้แน่นอน คันนี้เลยค่ะ คันนี้นะเป็น Mitsubishi Pajero 2.4 Elite Edition ถามว่ารุ่น Elite Edition เนี่ยพิเศษอย่างไรนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่แต่งมาจากโรงงานแล้วค่ะทุกคน นี่มีแต่งแบบว่าสีขาวมาแล้วนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยมีติดคำว่า Pajero Sport หน้ากระจังก็จะเป็นตัดดำมาให้แบบนี้นะคะ แล้วคันนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมด้วยหลังคา Black Top แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคันนี้นะคะ นี่ได้เป็นหน้าใหม่หมดแล้วเนาะแล้วก็มาดูล้ออัลลอยของเรากันบ้างนะคะ ถ้าเป็นรุ่นพิเศษตัวแต่งมาเนี่ยจะต้องให้เป็นล้ออัลลอยแม็กสีดำมาแบบนี้เลยอ่ะเรามาดูภายในกันบ้าง คันนี้มีใส่กันรอยเล็บมาให้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวหญิงจะพาดูภายในกันเนาะ อีกหนึ่งอย่างนะคะของรุ่นนี้เนี่ยก็คือพอเป็นรุ่นพิเศษเนี่ยเขาจะให้ภายในเป็นสีดำแล้วก็หนังตัวเบาะเนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งหนังตัวเบาะเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ช่วยในเรื่องของการสะท้อนความร้อน และจะเป็นออปชันที่ใส่มาในรุ่น Elite Edition นั่นเองค่ะทุกคน มาดูภายในกันบ้างนะคะ คันนี้เนี่ยจริงๆออปชันมาให้ครบหมดแล้ว เพราะว่าตอนป้ายแดงถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ รุ่นท็อปๆแล้วก็ราคาสูงเลยเนาะ หน้าจอเนี่ยก็มาเป็นหน้าจอขนาดใหญ่มี Navigator มาให้แล้ว มีกล้องรอบคันมาให้หมดแล้วนะคะ ระบบแอร์ของเราก็เป็นอัตโนมัติทั้งหมดเลย แล้วก็มีในเรื่องของตัวแอร์ nanoe มาให้แล้ว มี Wireless Charging มาให้แล้วนะคะ ภายในไม่มีริ้วรอยเลยใหม่มากๆ พวงมาลัยของเรานะคะ ก็จะเป็นส่วนของ Multifunction เรียบร้อยแล้ว มีทั้ง cruise control แล้วก็อันนี้สามารถเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ paddle shift เกียร์ manual ได้นั่นเองเนาะ รถใช้น้อยไมล์แท้เช็คศูนย์ตลอดเลขไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เผื่อท่านไหนไม่เชื่อนี่มีหลักฐานค่ะ คันนี้มี book service เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะคะ เอกสารให้ครบคันเลย แล้วก็คันนี้เนี่ยครบรอบเดียวพอดีเดี๋ยวทางร้านจะไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ให้ด้วยอีก 10,000 กิโลเมตรนั่นเองเนาะ แล้วก็ใครซื้อไปไม่ต้องกังวลนี่เขายังมีฟรีในส่วนของตัวค่าแรงให้อยู่นะคะ ก็ไปใช้ต่อกันได้นะคะเผื่อท่านไหนแบบเอารถเข้าศูนย์ดูแลศูนย์เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาก็ดูแลผ่านศูนย์มาตลอดเลย เดี๋ยวเราไปดูตอนหลังกันค่ะทุกคน คันนี้ตอนหลังเนี่ยก็อยู่ในสภาพใหม่มากๆ เจ้าของเดิมคือรักรถสุดๆนะคะ ภายในไม่มีริ้วรอยเลย สีเบาะตัวนี้หญิงชอบนะ แล้วก็เบาะตอนหลังเนี่ยเจ้าของเดิมไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ยังมีแบบพลาสติกหุ้มอยู่ คือใหม่จริงอะไรจริง แล้วก็ราคาเนี่ยจับต้องได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ คันนี้ตอนป้ายแดง1.6 ล้านอยู่นะ ตัวท็อปนะคะ มาดูด้านท้ายของเรากันบ้าง ด้านท้ายของเราเนี่ยก็คือจะมีสปอยเลอร์หลังเป็นแบบสีดำมาให้แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขามาหลังพร้อมด้วยหลังคา black top เนาะ ด้านท้ายติดคำว่า Pajero Sport มาให้แล้ว มีกล้องรอบคันพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ เท่านั้นยังไม่พอ รุ่นตัว Change คันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมด้วยระบบ kick sensor แล้วด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นแค่คุณมีกุญแจแล้วสามารถคลิกด้านท้ายนะคะ ฝาท้ายจะเปิดอัตโนมัติเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาวนดูรอบข้างกันอีกครั้งนึงค่ะทุกคน คันนี้คือสวยมากจริงๆ รถใช้น้อย สีเดิมทุกชิ้นจากป้ายแดงนะคะรับประกันว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อ แล้วก็เลขไมล์แท้100%เลยค่ะ เช็คศูนย์ชัดเจนเลยกับรถสวยๆคันนี้ที่แต่งครบ ออปชั่นเต็มมาจากโรงงานแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยจัดพิเศษไปเลยเหลือเพียงแค่ 179,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครเครดิตดีสามารถจะเต็มฟรีดาวน์ได้จะผ่อนแค่โดยประมาณ 18,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะ กับรถสวยๆแบบนี้มือเดียวแบบนี้เช็คศูนย์ทุกระยะประวัติแท้ไมล์แท้แน่นอนเนาะแล้วก็อยู่ที่ไหนนะคะ ก็จะจองเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะ เรามีบริการซื้อขายออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ก่อนจะจากลากันไป ใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย